กราบขอบพระคุณแม่สีมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณแม่สีมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่เมตตาเอ็นดูป้อนผลไม้น้องแมคโครนะคะจำนวน หนึ่งพัน คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า
สี่ครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่สีและครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ
ห้าครับ
ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณแม่จ๋า
สิบแปด
ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ กราบขอบพระคุณแม่สีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่เมตตาเอ็นดูลูกชายพลายแม็คโครมาโดยตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋า ผลไม้ก็ยี่สิบตะกร้านะคะเดี๋ยวจัดป้อนทั้งหมดยี่สิบสองตะกร้านะคะ
สิบสามสิบสี่ครับ
คุณแม่จ๋า เรียง
ห้าสิบหกครับ
สิบหกครับ แถมมาอีกสอง
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดครับ
เก้ายี่สิบครับ
สิบเก้ายี่สิบครับควันน้อยจะเทไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวรออีกสองตะกร้าลูก
ทั้งหมดยี่สิบสอง
ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ คุณแม่จ๋า ทั้งหมดยี่สิบสองตะกร้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณแม่จ๋า อายกสองคนเลย แม่โคขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ ขอบพระคุณแม่สีมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าเมตตาน้องแมคโครจำนวน หนึ่งพัน คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋ารวมอุดหนุนสนับสนุนผลไม้น้องแม็กนะคะ เพื่อสมทบคะแนนต่อกันศาสตร์ให้กับน้องนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณสาธุบุญนะคะ คุณแม่จ๋า อุ๊ย ผลไม้ก็มีข้าวโพด มีแตงกวา มีอ้อยนะคะ แม่วันนี้ อร่อยมากๆเลยครับ ก็จะให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่สีอีกครั้งนะคะนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญจะขออนุญาตจบคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่แม่จ๋า อนุโมทนาสาธุคุณกับแม่สีด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ